ตอบคำถามนะคะ ฝ้าเข้มลอยเด่นมากๆ จะทำอย่างไรให้ฝ้าจางอย่างปลอดภัยได้ เคสนี้มีค่ะ ที่เกดเอามายกตัวอย่างนะคะ ต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่ฝ้ามันจะลอยเด่น เราต้องรู้สาเหตุของฝ้าก่อน สาเหตุของฝ้าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ลองดูสาเหตุแรกค่ะ เราตากแดดจัดไหม เรียกว่าฝ้าแดด คือโดนแดดเป็นประจำจนกระทั่งฝ้าขึ้นมา2นะคะ ฝ้าฮอร์โมนก็คือเกิดจากฮอร์โมนข้างในเพศหญิงของเรา เราอยู่ช่วงใกล้วัยทองหรือเปล่า อยู่ช่วงที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ อันนี้พอเวลาตั้งครรภ์เป็นธรรมดาปกติที่ระดับฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นและเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเราคลอดน้องออกไป ลูกเราออกไปปุ๊บ ฮอร์โมนกลับสู่ระยะปกติปุ๊บ ฝ้ามันจะจางลงเองนะคะกับอีกแบบนึงคือคุณกินยาคุมกำเนิดหรือว่ายาต่างๆที่เกี่ยวกับฮอร์โมนไหม สิ่งนี้จะทำให้เกิดฝ้าได้ แต่ก็มีทางออกนะคะ คือปรึกษาแพทย์ได้เพื่อเปลี่ยนประเภทของยาหรือชนิดยาที่ไม่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนค่ะ ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้วสิ่งที่เราจะต้องดูแลคืออะไร อย่าด่วนไวใจร้อน เพราะหลายๆเคสเนี่ยจะไปใช้พวกครีมแรงสารแรงเป็นตัวที่รักษาฝ้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกัดมันลอกแล้วทำให้ผิวบาง ไวต่อแสง แล้วจะดูแลฝ้ายากมากๆค่ะ พอทีนี้เนี่ยหน้าคุณแสบแดงเห่อแดงแล้ว ฝ้าที่มีมันจะยิ่งเข้มขึ้น ยิ่งลอยเด่น สุดท้ายขาวแป๊บเดียวนะ แต่คล้ำอยู่เป็นระยะเวลานานเลย ไม่คุ้มกัน เพราะครีมแรงสารแรง มันทำให้ขาวประเดี๋ยวประดาว แต่ผลของเขาเนี่ยผลข้างเคียงเยอะจริงๆนะคะ ไม่แนะนำ แต่สิ่งที่ควรทำล่ะคืออะไร เราหาเลยตัวบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน ตอนนี้ก็มีสารสกัดดีๆมากมายเลยนะคะ ที่ช่วยลดฝ้าได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องไปทนเรื่องของกัดลอกอีกแล้ว เช่น สารจากรากชะเอมเทศ อัลฟาอะบูติน หรือว่าสารสกัดจากพวกถั่วเหลือง วันนี้เกดก็มีแนะนำค่ะ อยู่ในตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ตรงเข้าไปที่เอนไซม์กระตุ้นฝ้า ตัวนี้แหละสำคัญ เป็นต้นตอที่เกิดฝ้าเลย ถ้าคุณไปลดตรงนั้นไม่ได้ เอนไซม์ยังกระตุ้นฝ้าอยู่ ฝ้ามันก็จะวนกลับยิ่งเข้มขึ้น เข้มขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการดูแลไม่ตรงจุด คนที่ไปลอกผิวลอกฝ้า มันจะลอกแค่ผิวชั้นนอกของเรา ไม่ได้ดูแลจนถึงเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างใน ดังนั้นก็แนะนำเป็นเซรั่มตัวนี้เลยที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน เขาจะมีกลีซีนซอจาเป็นสารสกัดจากถั่วเหลือง ถือว่าเป็น antioxidant เข้าไปลดเอนไซม์กระตุ้นฝ้า Alpha arbutin ทำให้ผิวเราก็ขาวกระจ่างใสขึ้น ดีกว่าการใช้กลุ่มพวก AHA BHA ที่ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ และยังช่วยในเรื่องของฝ้าด้วย ส่วนรากชะเอมเทศก็จะช่วยลดเอนไซม์กระตุ้นฝ้า ในนี้ก็ยังมี tranexamic acid อีก โดยบวกรวมกับตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะการดูแลฝ้าไม่อยากให้หน้าแห้งนะคะ ถ้าหน้าแห้งจะดูแลยากมากๆ ถือว่ามาผิดทาง เราจึงต้องมีตัว saccharide isomerase ที่เติมน้ำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น กักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง รวมถึงมีตัวที่ปลอบประโลมผิวทำให้เซลล์ผิวเนี่ยอ่อนโยนขึ้น ลดอาการแพ้สาร เช่นอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ออกแดดแสบแดงจะไม่เป็นแล้วนะคะทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรง ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็มีตัวที่ไปเพิ่มคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว คือตัวไฮยาลูรอนและ Wrinkle Fill ค่ะ บวกรวมอยู่ในเซรั่มนี้เลยที่ใช้เช้าเย็น เราก็แนะนำเคสนี้เช่นกันค่ะมาดูเลยว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะ นี่เลยจนเกิดผลฝ้าจางลงมากๆ หลังจากใช้นะคะเขามารีวิวให้เพราะว่าจะสั่งซื้อกันใหม่ เราก็จะมีการถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้แล้ว ฝ้าจางมากเขาบอกว่า ลูกสาวบอกว่าสีฝ้าเป็นสีเดียวกับผิวแล้วนะ คือมองจะไม่เห็นฝ้าแล้วเกดก็เลยถามว่าแบบนี้แค่ทาครีมทาแป้ง ลงกันแดดปุ๊บก็จะมองไม่ค่อยเห็นฝ้าแล้วใช่ไหม ลูกค้าบอกว่าใช่ค่ะ แล้วก็ทาครีมกันแดด ก็มองแทบไม่เห็นแล้วแต่สิ่งที่บอกมานะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงนี่เลย ก่อนหน้านี้เขาบอกว่า สีฝ้าของพี่เมื่อก่อนดำมาก เห็นชัดลอยออกมาเลย นี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะของฝ้าเข้มๆที่ลอยเด่น โอกาสมีไหมที่จะฝ้าจางมีค่ะ ถ้าเราดูแลถูกวิธีกำจัดตั้งแต่ต้นตอการเกิดฝ้าก็คือลดเม็ดสีเมลานิน ลดเอนไซม์ที่กระตุ้นฝ้า แค่นี้ไม่พอนะคะ เราจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันด้วย สิ่งที่เกดแนะนำก็คือจะเป็นกันแดดตัวนี้ค่ะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็เข้าได้ทุกสีผิวเขาก็จะสบายผิวเลยทาแล้ว สวยใสออร่ามั่นใจออกจากบ้านได้ ในชุดนี้เซตนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือสบู่ด้วย ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เป็นสบู่ว่านนางคำช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย กับเซตนี้ 3 ชิ้นในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ